กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะครับยังอยู่กับผมอิทธิพัฒน์ลุงแจ่มและก็แขกรับเชิญนะครับสำหรับตัวแทนที่ผลิตแอปพลิเคชันฟรีแอปนะครับที่ใช้วัดระดับความสุขของคนไทยครับแล้วก็สามารถที่จะ
อืม
แชร์แบ่งความสุขร่วมกัน แล้วก็ให้คนอื่นรับรู้บันทึกเรื่องราวของเราลงไปเมื่อสักครู่หลังรายการลองเล่นดูแล้วครับลุงแจ่มครับ
อืม ครับ กลับมาได้เลยเหรอผมกำลังหาความสุขอยู่เนี่ย
ได้แล้วครับ กำลังหาความสุขอยู่
<laughs> เอาโอเค
น่าสนใจทีเดียวนะเพราะว่ามันมีหลายตัวมาก
เอาเอา ไปเจออะไรบ้างฮะ
หลายตัวมากที่ได้ดูในนี้
อ่าฮะไปเจออะไรบ้างครับลองเข้าไปดู
ลุงแจมดู ก็มีหลายอย่างครับมีหลายอย่างทั้งอารมณ์เศร้าขอบคุณรักยินดีอธิษฐานแล้วก็ไปดูเมื่อสักครู่ที่คุณนะครับคุณณทีแนะนำเราก็เข้าไปดูว่ามีใครเขาเล่นกันบ้างปรากฏว่าเพื่อนในที่เขาเล่นก็มีอยู่แล้วนะก็มีความสุขมีอะไรกัน
อ่า เอายกให้ โชว์ให้ชาวบ้านเขาดูด้วยเป็นไงฮะเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วก็มีความสุขเขาก็เป็นคล้ายๆไอคอนขึ้นมาเป็นหน้ายิ้มนี่ครับแล้วก็เมื่อสักครู่คุณณทีบอกว่าถ้าเราอยากจะดูคนที่อยู่ในประเทศของเราก็เข้าไปที่สังคมใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
เข้าไปที่สังคม
เป็นไงฮะ
ก็จะดูเห็นระดับความสุขของคนกรุงเทพ
อ๋อตอนนี้ระดับความสุขของคนกรุงเทพ
เอากดเลยฮะกด เอาวันนี้คนเทพเป็นไงบ้าง
65% ครับ
เป็นไงฮะแปลว่าอะไร
ก็เข้าไปดูทั้งหมดได้ก็จะเห็นดูว่ามันมีเรื่องราวอะไรที่กระทบกับความรู้สึกคนบ้างครับ
ฮะ ครับแปลว่าอะไรฮะคน
ก็อย่างเช่น
กรุงเทพ 65% มีความสุขอย่างนี้เหรอหรือคนกรุงเทพมีความสุขระดับ 65%
มีความสุขระดับ 65% ครับ
65%
ครับ
ก็แสดงมีความสุข ดีระดับดีสิอย่างเงี้ย
ก็อันนี้เราจะมี
ระดับใช้ได้
ค่าเฉลี่ยอยู่ครับหมายถึงว่า
อ่าเป็นไง 65 เนี่ย
ในฐานข้อมูลของเราครับซึ่งปกติเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วอะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 60-65 อันนี้คือระดับปกติครับ
เป็น ปกติคือมีความสุขแต่ไม่มาก
แต่ว่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้ามากก็คือเท่าไหร่
ก็คือถ้าเกิดว่าเกิน
70หรือ 80
65 ขึ้นไปเนี่ยแสดงว่ามีเหตุการณ์อะไรพิเศษหรือว่าถ้าต่ำกว่า 60 เนี่ย เราจะรู้ครับ
แสดงว่าแย่
ใช่ครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดอย่างปีที่แล้วที่เราเก็บข้อมูลมาจาก
ใช่ไหม อืม
คนใช้เนี่ย7,000 กว่าคนนะครับ
ครับ
ก็คือมีข้อมูล ทั้งหมดประมาณแสนกว่านะตอนนั้นนะครับ
อ่าเป็นไง
ก็มีคือจะมีบางวันอย่างเช่นว่าปีที่แล้ววันที่คนไทยมีความสุขมากที่สุดอะครับก็คือวันพ่อวันที่5
วันไหน
อ๋อวันที่
ธันวา
อ๋อเหรอฮะ
5 ธันวาคม
5 ธันวาคม
ครับก็คือวันนั้นน่ะระดับความสุขเพิ่มขึ้นมา70เป็น70กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ๋อฮะ
ซึ่งมันจะสูงกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็เมื่อต้นเมื่อช่วง
ฮะมีความสุขที่สุด
ปีที่แล้วก็เหมือนกันครับเราก็ดูว่าเออวันไหนที่ทำให้คนเนี่ยจากรูปที่โชว์อยู่นะครับจะเป็น
ครับ อ๋อช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษา
สังเกตได้ว่าเป็น สีส้มนี่ก็คือเป็นระดับความสุข
ครับ
ส่วนเส้นสีฟ้าที่เป็นเส้นตรงอะครับคือระดับปกติ
ครับ
ครับ
เฉลี่ยปกติ
อืม
ครับ
ต่ำสุดวันไหนเนี่ย
ต่ำสุดที่เราจำได้ล่าสุดนะครับ เป็นวันที่เปิดเทอมครับก็คือ
ว่าเหรอ
อ๋อ
เหมือนกับว่า
วันเปิดเรียน
คือเด็ก
วันเปิดเทอมรถติดนี่นะ
เด็กเนี่ยใช่ครับผู้ให
เด็กร้องไห้
ญ่จะบ่นว่ารถติด แล้วก็เด็กเนี่ยจะบ่นว่าไม่อยากไปเรียนหรือเบื่อเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เด็ก เออ ฮะ โอ้วันเปิดเทอมเหรอเป็นวันที่ทุกข์ที่สุดนี่นะ
ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ความ
อืม
อันนี้ก็คืออันนี้คือเบื้องต้นเนี่ยมันมาจาก
สุขน้อยที่สุด อืม
ตัวฐานข้อมูลของเรา แล้วก็เป็นข้อมูลเนี้เป็นตัวแทนของคนเล่นที่เล่นแอปพลิเคชันเราอย่าง
ครับ อ๋อครับใช่ฮะก็แสดงว่า วันเปิดเทอมนี่หนึ่งก็ต้องกังวลนะไปทันไม่ทันใช่ไหม
ครับ
รถจะติดหรือเปล่าจราจรก็ต้องวุ่นวายถูกไหม
ครับ
แล้วก็ยิ่งกว่านั้นคือหน้าโรงเรียนไปส่งเด็กเนี่ยไม่รู้ว่าเด็กจะยอมลงจากรถหรือเปล่า
ครับ
บางทีต้องอุ้มลงไปลากกันร้องไห้กันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับก็คืออันเนี้ยมันเป็นข้อมูล
อืม กังวลนะมีกังวล
ครับใช่ซึ่งเราจริงๆ
อืม
ครับ
เราก็อยากจะมีระบบเนี่ยทั้งสอง การแก้ปัญหาเนี่ยคือเรามองว่า
ครับ
เนี่ยเราอันแรกก่อนเราต้องเอาความจริงมาก่อนเอาข้อมูลว่าอะไรทำให้
ฮะ
อืม
คนมีความสุขและไม่มีความสุข
อันนี้แปลว่าอะไรอันนี้แปลว่าอะไรฮะ
ไอตัวที่เป็นนี่คือเป็นคนที่เขาเล่นอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เช็คลงไปว่า
คนที่เข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ
ใครมีความสุขเช็คอินลงไป
จุดที่เห็นนี่ก็กระจายเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับก็อันนี้เป็นการที่คนเขาบันทึกความรู้สึกของเขาแล้วเขา tag ตัว location ไปด้วยครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ tag ตัว location เมื่อสักครู่ผมก็เห็นมี
อ๋อ
tag เหมือนกันแล้วก็เป็น tag ที่เขาใช้ tag กันอย่างเช่น tag เนี่ยแล้วก็เปิดเข้าไปดูก็ไปพบหัวข้อยอดนิยมเนี่ย
ครับ
อันนี้คือเรียงตามลำดับเลยหรือเปล่าครับอย่างเช่นเพื่อนภาพความประทับใจมนุษย์เจ้าปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับก็เป็นสิ่งที่คนเขา
พูดถึงกัน
ชอบ ใช้แฮชแท็กครับแท็กกัน
อ๋ออย่างเฟอร์บี้
ครับ
ข้อคิดราตรีสวัสดิ์อันนี้ก่อนนอนนะอรุณสวัสดิ์รอยยิ้มปริศนาอันนี้คือเป็นคำที่พูดแล้วก็ติดแท็กกันไปอันนี้เราสามารถที่จะนำไปวัดด้วยว่าเขาพูดเรื่องนี้กันมากน้อยขนาดไหน
คนใช้ ใช่ครับ ได้ครับ
แล้วก็บ่งบอกออกมาด้วยว่าตอนนี้คนกำลังสนใจอะไรอยู่หรือเปล่าฮะ
ได้ด้วยครับก็
อ๋อ
มันคล้าย
จะรู้
ครับ
Facebook ไหมสนใจแต่อาหารเนี่ย
ครับ
จะกินต้องถ่ายก่อน
<laughs> อาหารจะกินแล้วนะ
<laughs> ให้เพื่อนดูถ้าเพื่อนบอกไม่ชอบก็ไม่ทานเงี้ย
เป็นวัฒนธรรมไปแล้วนะลุงแจ่ม
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ชอบส่วนใหญ่เป็นตัวไหนฮะในเนี้ยที่แท็กเข้ามา
ก็ตอนนี้มันเป็นเรื่องของเพื่อนครับ
เรื่องของเพื่อน
อ๋อฮะ
ก็คือจะมีจริงๆจะมีบางทีจะมีคนที่เล่นเขาก็มีมาปรึกษาบ้าง
ครับ อืม
แบบว่ามีปัญหาเรื่องเพื่อนอะไรครับจริงๆมันก็แล้วแต่เคสเลยครับว่า
ครับ
อืม
อืม
คือพวกข้อมูลเนี้ยจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับแต่อยู่ที่ว่าคนใช้เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรมากมันก็
เปลี่ยนเรื่อยๆฮะ เขาพูดอ๋อ
ครับ
จะเปลี่ยนไปทุก
ครับ
เปลี่ยนเป็นทุกวันอ๋อแสดงว่าวันนี้คนกำลังสนใจเรื่องของเพื่อนกันอยู่แล้วก็เรื่องของภาพความประทับใจ
แทบทุกวันเลยครับ ครับ
อืม
ครับใช่ครับ
อืม
เราดูรู้ไหมว่าคนไทยมีความสุข เรื่องอะไรทำให้คนไทยมีความสุขนอกจากวันที่5 ธันวาเนี่ย
อ๋อครับก็หลัก
ทำงานมีความสุขอะไรเงี้ยมีไหม
เรื่องงานก็เป็นเรื่องใหญ่ด้วยครับใช่ครับเรื่องงานก็เป็นเรื่องท็อป
<laughs> นะ หรือวันที่1กับวันที่15มีความสุขอะไรเงี้ยมีไหม
มีครับก็คือจริงๆเราจะมีข้อมูลอยู่ก็คือ
ใช่ไหม
ครับ
จริงๆสิ่งที่คนไทยให้คุณค่าครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนครอบครัว นะครับแล้วก็จริงๆเรื่องงานก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของการทำบุญ
อืม
ครับ
อ๋อทำบุญใช่ไหม
นะครับ ครับ
แต่ผมว่า1กับ15เนี่ยคนไทยรู้สึกจะมีความสุขอันเวลาจะฟังเอ๊ะจะถูกไม่ถูกมีความหวัง
หวยออกเหรอครับ <laughs> วันนี้สามารถวัดได้ไหมครับหรือว่าถ้าในวันนี้เราเคยดูไหมครับว่าแท็กที่เขาพูดกันหรือว่าความสุขมันเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้
ใช่ไหม ทั้งที่ผิดทั้งที่เออ อืม
คือ
อาจจะ
ณตอนเนี้ยเรื่องของหวยอะไรยังไม่ขึ้นมาครับแต่อนาคต
ครับ
เราไม่มีเลยไม่กล้า
ก็ไม่แน่
ไม่แน่เพราะ
เขียน
เออเขา
ว่าตอนเช้ากำลัง
<laughs> ก็ไม่กล้าเขียน
อารมณ์อาจจะอยู่ในกับความกระปรี้กระเปร่าตื่นเต้น
จะมีบอกว่าแม้โชคดีถูกเอ้ยถูกกินอะไร
ครับส่วนใหญ่น่าจะเป็นถูกกินมากกว่าครับ
<laughs> แต่ถ้าจะวัดกันในวันที่1กับ15 16นี่คงต้องวัด2รอบนะ
เออ
ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย
ก็ อีกวันหนึ่งคือวันสิ้นเดือนใช่ไหม
<chuckles> หลังจากที่ วันสิ้นเดือนเออวันสิ้นเดือนเป็นยังไงบ้าง
ดูจากร้านอาหารนะใช่ไหม
ครับ
ดูจากร้านอาหารหรือไม่ก็วันศุกร์กับวันเสาร์ใช่ไหม
สิ้นเดือนคนก็จะ ออก ครับ
ร้านอาหารคนจะแน่นเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
ใช่ครับ
เอออย่างสมมุติถ้าเราเช็กอินเข้าไปอย่างเมื่อสักครู่นี้ผมกำลังเข้าไปใช้แล้วก็บอกว่าโอ๊ยตอนนี้กำลังรู้สึกเฉยๆอยู่แล้วความสุขมันขึ้นมาระดับความสุขวันนี้ก็คือแค่ 50% 50%อันนี้มันสามารถที่จะบ่งบอกหรือว่าสะท้อนอะไร
ของคุณ 50% คุณต่ำกว่ามาตรฐานไงวันเนี้ย
ได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันวัดอะไรได้ไหมครับมันวัดได้ไหมมันวัดเราเอาเชิงวิชาการหรือว่าเอาเชิงอะไรที่จะมาวัดว่าเขาอะมีความสุขแค่50%เท่านั้น
ครับ ก็อันนี้จริงๆตอนนี้ระบบที่เขายอมรับกันนะครับ
ครับ
ครับ
จะเป็นระบบในการเลือกความสุข5ระดับ
อืมมีอะไรบ้างฮะ
อ้อครับ
ก็คือหมายถึงว่าตั้งแต่แบบ เศร้าสุดๆเลยครับ
ครับ
อืม
จนถึงเศร้าแล้วก็เฉยๆแล้วก็มี
ครับ
อืม
ความสุขแล้วก็มีความสุขมาก
อืม
ครับ
อืม
โอ้เหมือนทำวิจัยเลยเนาะ
ซึ่ง ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นทำวิจัยเพราะว่าก่อนที่เราจะทำ
ชอบ ชอบมากชอบมากที่สุด
เราก็จะดูงานวิจัยเก่าๆมา
ครับ อืม
อืม
ครับซึ่ง
ทีนี้ของคุณโอ๊ตนี่เท่าไหร่ 50% แสดงว่าเขามีทุกข์ใช่ไหม
50% ครับ
อันนี้ก็แปลว่ากลางๆนะครับ
<chuckles> กลางๆเฉยๆ
คือ 50%
เพราะเมื่อกี้บอกว่า
แล้วอยู่ใน
คือกลาง
60เนี่ยเมื่อกี้บอกว่า 60
สภาวะที่อะไรนะ อยู่ในสภาวะที่
ๆใช่แต่ว่าถ้าเทียบ
เกณฑ์มาตรฐาน60นี่ก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะเนี่ย
กับคนทั่วกรุงเทพทั่วไปเนี่ยแปลว่าต่ำ
ครับ
นะ
กว่าระดับเฉลี่ยของคนกรุงเทพครับ
ใช่
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เราก็ไม่รู้ว่า
ครับ
อืม
คือตอนนี้ตัวแอปพลิเคชันยังอยู่ในเมืองไทยใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าสมมติว่าในอเมริกา
ครับ เขาวัดยังไง
ในอังกฤษหรือว่าในออสเตรเลียอย่างเงี้ยระดับความสุขของคนแต่ละประเทศเนี่ยอาจจะต่างกันค่า
ครับ
อ๋อครับใช่ใช่เขา
เฉลี่ยอาจจะต่างกันด้วยครับ
อืม
บอกอย่างนี้บอกว่าความสุขคนเราไม่เพิ่มขึ้นแม้จะมีเงินมากขึ้น มันไม่เป็นปัจจัยด้วยกันเลย
อ๋อ อ๋ออันนี้จะเป็นงานวิจัยที่เราศึกษามาก่อนหน้านี้ครับซึ่งอันนี้คือหมายถึงว่าเขา
เหรอเป็นไงฮะ ครับ
ดูวิจัยเนี่ยในประเทศที่เจริญแล้วอะครับ
อืม
อย่างเช่นประเทศ
ครับ
อังกฤษกับอเมริกา
ครับ
ซึ่งสองประเทศนี้ยกตัวอย่างสองประเทศนี้คืองานวิจัยความสุขของเขาอ่ะจะ
อืม
มีดีที่สุดหมายถึงมันย้อนหลังไปได้50ปีอะครับ
โอ้ครับ
แต่ว่าเพราะว่าเขาสนใจเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว
อ๋อฮะ
ครับ
ครับ
มันก็เลยในโลกนี้มีไม่กี่ประเทศที่วัดกลับไปได้ไกลขนาดนั้น
ที่มี
ทีนี้พอเขามีข้อมูลแน่นเนี่ยเขาก็มีนักวิจัยคนหนึ่งที่ชื่อว่าริชาร์ด เลยาร์ดนะครับ
ครับ
เขาเขียนเรื่อง happiness equation
อืม
อืม
พบว่า
เออไม่ใช่โทษทีนะครับไม่ใช่ happiness equation แต่ว่า
ครับ
เกี่ยวกับ science of happiness หรืออะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อฮะ
ครับก็เขาก็บอกว่า รายได้ที่แท้จริงของคนนะครับ
อืม
50 ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเกินเท่าตัวหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าความสุขของคนอ่ะมันไม่เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับในประเทศตัวอย่างก็คือในประเทศอังกฤษกับอเมริกา
ครับ
นะครับซึ่งก็ทำให้เราทีมเราเนี่ยก็คือสนใจว่าเหมือนกับว่า เออมันแปลกในแง่ที่ว่าคนเราก็คือว่าตั้งใจทำงานหนักมากเลย
ครับ
ทุกคนก็คือเหมือนต้องตื่นเช้ามาแล้วก็เหมือนกับโลกมันก็เหมือนจะพัฒนาขึ้น
ครับ
แต่ว่าทำไมพัฒนาขึ้น แต่ว่าความสุขของคนโดยรวมมันไม่เพิ่มขึ้น
อืม ครับ
อืม
นะครับ เราก็เลยคิดว่าเหมือนกับเราวนอยู่เหมือนกับเราทำงานหนักอะแล้วแต่ว่าเราก็วนอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ
ครับ
อืม
เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมี เครื่องมือที่จะเป็น เหมือนเป้าหมายเป็นช่วย guide direction ให้สังคมเนี่ยมันไปในทิศทางที่ค่อยๆดีขึ้นนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งมันจะต้องเป็นภาษาที่มันเป็นสากล
ครับ
นะครับซึ่งตอนนี้
ต้องการอะไรอืม
มันเหมือนกับว่าเราวัด ภาษาที่สากลตอนนี้มันมีแต่เรื่องเงินไงครับ
ครับ
ก็คือว่าเราวัด GDP มันก็มีตัวเลขมีชัดเจนว่าปีนี้บวกลบเท่าไหร่เงี้ยครับ
ว่า
ใช่ไหมครับ เราก็คิดว่า
อืม
เรื่องของความสุขเนี่ยเราก็น่าจะเริ่มทำให้มันเป็นตัวเลขที่วัดได้
แต่คนไทยไม่ค่อย
ครับ
เริ่มต้น
สนใจใช่ไหม
อ๋อก็
เท่าที่ทำมาเนี่ยไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่
ใน mass ตอนนี้ก็ยังไม่สมมุติว่าถ้าเทียบง่ายๆกับตลาดหุ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับหรือข่าวอื่นๆก็จะไม่ได้สนใจเท่ากับความสุข
อืม
แต่เรามองว่าตอนนี้มันเป็นเทรนด์ของโลกครับซึ่ง
ครับ
ไม่ว่าคนไทยจะสนใจหรือไม่สนใจ แต่ว่าในระยะ 5 ปี 10 ปีนี้ยังไงทุกคนในโลกต้องสนใจเรื่องนี้แน่นอน เพราะว่า
เราวัดได้ใช่ไหมเราวัดได้ว่าดัชนีจะขึ้นเท่าไหร่เราวัดได้ว่า
อืม
GDP เนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราวัดได้ว่ากำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่รายได้เท่าไหร่เราวัดได้หมดเป็นตัวเลขได้หมด
ครับ ใช่ครับ
แต่ความสุขเรา วัดไม่ได้ใช่ไหม
ถือ ครับถือว่ามันมีแต่ว่าตัวฐานข้อมูลมันยังไม่แน่นพอณ
ครับ
อืม
ตอนนี้ครับ แล้วก็อย่าง
ครับ
อืม
องค์กรนานาชาติอย่างเช่น UN หรืออะไรครับ แต่ก่อน คือตอนนี้เขาก็มี Millennium Goal ใช่ไหมครับที่ผ่านมา
ฮะ ครับ
ก็คือมี agenda มี long term goal ประมาณ 10 ปีในเฟสต่อไปเนี่ยเขา
ครับ
อืม
ก็กำลังพูดถึงว่าจะเอาตัวดัชนีความสุขเนี่ยใส่เข้ามา
ฮะ
เป็นตัววัดที่สำคัญตัวหนึ่งด้วยครับเพราะที่ผ่านมามันยังไม่เป็นที่ยอมรับ
อืม
เพราะ
เท่าไหร่
ครับ
ฉะนั้นถ้าหากว่าเราอยากจะรู้ตัวเราเองว่ามีความสุขหรือไม่หรือว่าสังคมเรานี่มีความสุขหรือเปล่าช่วยกันเข้าไปโหลด
ใช่ครับ
แอปพลิเคชันนี้ใช่ไหม
ก็เหมือนกับว่า
หรือมีวิธีอื่นไหมถ้า
ความสุขของครับ
เราไม่มี iPhone เนี่ยทำได้ไง
ก็ <chuckles> ไม่มี iPhone ก็ใช้โทรศัพท์มือถือธรรมดาก็ใช้ได้ใช่ไหมครับเป็น
ได้ไหม
ก็จะมี iPhone ไม่แน่ก็
แต่ต้องสมาร์ตโฟน
Android
Android ไม่แน่ก็
ครับ
อืม
Nokia Asha ครับ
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 สามอันจะใช้ได้ แล้วก็ตอนนี้เราก็พยายามเราก็มีปัญหานี้เหมือนกันครับว่าบางคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้แล้วก็ จะพยายามทำให้ง่ายขึ้นก็ในอนาคตก็คือจะเล่นผ่านคอมพิวเตอร์ธรรมดาได้ด้วย
เหมือนกับเป็นการเริ่มพัฒนาความสุขที่ตัวเราเองแล้วก็ถ้าดูในลึกๆไปในรายละเอียดเนี่ยครับลุงแจ่มครับแล้วก็เราจะเห็นว่ามันก็จะมีเป็นหัวข้อต่างๆ
อ๋อครับ อืม ครับ อืม
ช่วยด้วยยินดีจะช่วยเรื่องข่าวเรื่องที่
แนะนำ
เรื่องขอคำแนะนำอย่างเช่นสมมุติว่าเราจะขอคำแนะนำนะครับก็เข้าไปเขาก็จะมาโพสต์กันอย่างเช่นนะครับคนที่เขาเล่นเนี่ยเขาก็จะมา
อืม
ขอคำแนะนำ
ถามอะไรไหม เรื่อง
อย่างเช่นเรื่องของ
อันนี้คืออาจจะแนะนำสิ่งที่ดีๆก็ได้
แนะนำสิ่งที่ดีๆแก่กัน
เรื่องอะไร
แต่ว่าถ้าอย่างเช่นมีอาหารการกินมาแนะนำกัน
น่ะนึกแล้วต้องอาหารเลยร้านไหนแน่น่ะใช่ไหมอ่า
อะไรต่างๆอะไรแนะนำเรื่องอาหารการกินกัน แล้วคนก็เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของยินดีจะช่วยอ่ะเขาก็จะเหมือนกับว่าไปทำบุญ
<laughs> อะไรฮะ อืม
ให้เจ้ากรรมนายเวร
โอ้
แล้วก็ นั่นแหละ <laughs> นะเขาก็คือไปทำบุญนั่นแหละคือเป็นการอย่างคราวนี้มาบริจาคเลือดพร้อมกับเพื่อนๆ
ครับ
เออ
ก็จะเข้ามีคนมาแสดงความคิดเห็นมากดถูกใจกัน
กับ บริจาคโฉนด
บริจาคโฉนด หรือแม้แต่บางคน ก็อาจจะไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ละ
ฮะ
หรือบางทีก็วันนี้วันตรุษจีนคนทำบุญกันหรือยัง ถ้ายังคุณทำได้ง่ายๆเพียงแค่คิดบริจาคกับโครงการ
อืม
Gift for Life อะไรอย่างเงี้ยคือเป็นการทำบุญกัน
แนะนำใช่ไหมอันนี้แนะนำว่าถ้าจะมีความสุขทำอะไรบ้าง
อันนี้คือเรื่องของหมวด ของจะให้
ใช่ไหม
แล้วก็มีเรื่องของข่าวรักโลก รักสิ่งแวดล้อมขายของซื้อของก็มีอะไรเอ่ยเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยฮะ
อ๋อครับครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างสังคมเครือข่ายด้วยเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
สร้างสังคมเครือข่ายคล้ายๆ กับว่าเป็นการสร้างเหมือนกับที่ใช้โซเชียลมีเดียในปัจจุบันทั้ง Facebook Twitter อะไรที่ใช้
ครับ
อันนี้คือลักษณะการทำงานการสร้างเครือข่ายคล้ายๆกันเลย
เดี๋ยวมาวัดกันที่รายการลุงแจ่มนี่แหละ
ครับ ครับ
อืม
อะไรครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามในช่วงที่
ครับ
3 ครับ